สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดสปปมหาสารคาม เขตสามที่เคารพทุกท่าน วันนี้พบกับทุกท่านด้วยมีภารกิจเร่งด่วนที่จะสื่อสารอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องฮอต นะเรื่อง การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ก็มีมติการประชุมที่เกี่ยวข้องกับ กับพวกเราอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามได้มีมติให้ปิดสถานศึกษาทุกแห่ง ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม นะ แต่แต่ไม่ได้ปิดการเรียนนะครับ นะปิดไม่ให้เรียนที่สถานศึกษา แต่ให้เรียนออนไลน์ นะครับเพื่อเป็นการ เลี่ยงโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนสถานศึกษาของ พวกเราก็ จัดการเรียนการสอนตามที่ได้รับอนุญาตตามปกติแต่ขอให้เคร่งครัดนะครับเรื่อง มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะในเรื่องของการเว้นระยะ ในเรื่องของการสวมแมสในเรื่องของการล้างมือ นะครับผมก็ขอ สื่อสารเป็นข้อสั่งการไป หาท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับขอให้ท่านเคร่งครัดในเรื่องนี้ นะครับอย่าให้อย่าให้เกิด ความเสียหายได้ นะครับแม้ว่าการระบาด มันจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันเกิดขึ้น ภายใต้ การระมัดระวัง นะการเคร่งครัดของพวกเราอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเหตุมันเกิดมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ อย่าให้ เป็นในลักษณะของการเกิดแล้วพบว่า พวกเรายังมีความบกพร่องนะพวกเรายังมีความไม่ระมัดระวังอยู่นะถ้าอย่างนั้นแล้ว สังคมภายนอกก็จะ ก็จะมองพวกเราว่าพวกเราไม่ได้ ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลไม่ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้ การสื่อสาร มันเป็นโลกของ globalization นะครับ แม้กระทั่งเรื่องของ ถ้าท่านเห็นท่านจะเห็นเรื่องของ เอ่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เอ่อนครราชสีมาก็ตีกลับเรื่องของ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จะขอจัดกิจกรรมต้อนรับผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างเงี้ย นะครับเขาก็ให้ตีกลับแล้วก็มีคำพูดที่บาดตาบาดใจ นะคนฟัง ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับ ผมว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นอยู่ในคลิป นะที่เขา สื่อสารกันทางออนไลน์เยอะแล้วนะครับ เพราะนั้นพวกเราก็ขอให้พึง ระมัดระวังนะครับก็ สื่อสารเป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สอง ที่เป็นประเด็นอยู่ นะครับก็คือ การดำเนินการ นะการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุ และวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน ฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะซึ่ง นะเป็นกฎกระทรวงที่พวกเรา จะต้องปฏิบัติตามนะเนื่องจากว่า ทางรัฐบาลมีนโยบายที่จะ ส่งเสริม นะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะรวมทั้ง ร้านค้าหรือที่มีลักษณะของการเป็น เอส เอ็ม อี นะเป็นผู้ค้ารายย่อย นะโดยกำหนดกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมานะให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตาม นะผมได้ส่งลิงก์ ลิงก์ของการประชุม นะระหว่างกรมบัญชีกลางกับ นะทาง ผอ.กลุ่ม การเงิน นะรวมทั้งผอ.เขตที่มีโอกาสได้เข้าไปดูให้กับท่านทั้งหลายในไลน์กลุ่มแล้วบางท่านก็อาจจะเปิดแล้ว บางรายก็อาจจะเนื่องจากมันเป็นเวลานานก็อาจจะไม่ ฟังไม่จบ นะวันนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคุณมริวันนะ ซึ่งรับฟังจนจบเนี่ยก็จะมาสรุปแนวทางปฏิบัติของพวกเราอีกครั้งหนึ่งผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องของการปฏิบัติตามแนวทางกฎกระทรวงที่ว่าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องใหม่ นะมันเป็นเรื่องใหม่แต่ก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้อง คำนึงถึงและปฏิบัติ นะจริงๆมันก็อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ นะซึ่งเป็น พระราชบัญญัติหลักที่เราจะต้องปฏิบัติตาม นะแต่อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นระเบียบเป็นแนวทางเป็นกฎกระทรวงเฉพาะขึ้นที่เราก็ต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน นะมันไม่มีบทลงโทษ นะว่าถ้าทำไม่ทำ นะจะต้องจับกุมคุมขังริบทรัพย์ อะไรทั้งหลายแหละไม่เหมือนพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐไม่เหมือนพระราชบัญญัติแม่นะครับแต่ นะผมไปวิเคราะห์ดูแล้ว นะครับพวกเราก็มี มี เอ่อเรื่องของวินัยที่มันคลุมพวกเราอยู่ก็คือเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามนโยบาย นะของ รัฐบาลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับผมถือว่า ผมได้สั่งการไปพร้อมกับ นะคลิป การสื่อสาร ประชุมออนไลน์ในวันนี้แล้วนะครับ ก็ และเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ไต่ถามได้ปรึกษากันนะได้ปรึกษากันกับทางคุณมริวรรณ อาจจะปรึกษาใน ในการประชุมครั้งนี้หรือถ้ามันหมดเวลาก็อาจจะปรึกษากันนอกรอบ นะครับที่สำคัญผมเรียน ไว้ ว่าหลักการ ของการทำงานของผมที่นี่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ นะขณะนี้เรามี การจัดสรรงบประมาณ
ยกแล้วไป
ครุภัณฑ์โรงเรียนดีประจำตำบล กับครุภัณฑ์โรงเรียนปกติซึ่งผมได้สื่อสารแล้ว ว่าผมไม่ได้มี คนขายหรือผมไม่ได้มีร้านค้า นะที่ตัวผมเองส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านทั้งหลายได้ซื้อ นะหรือซื้อกับร้านใดร้านหนึ่งไม่มีนะครับก็ยังยืนยัน อีกครั้งนะว่าไม่มีแม้กระทั่งการประชุมครั้งนี้ก็ไม่ได้ประชุมเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ซื้อกับร้านใดร้านหนึ่ง นะแต่เมื่อมันมีกฎกระทรวงฉบับที่ว่า นะที่เขาเรียกสั้นๆว่าวแปดสิบเก้ามาเนี่ยพวกเราก็จะต้องปฏิบัติตาม นะเนื่องจากว่าในตอนท้ายของปีงบประมาณมันจะมี แบบให้รายงานว่า นะหน่วยจัดซื้อหมายถึงโรงเรียนนะครับ หรือหน่วยจัดซื้อที่หมายถึงสำนักงานเขตพื้นที่ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้รับการครุภัณฑ์นะเช่นเดียวกันกับโรงเรียน นะทางเขตพื้นที่ก็ต้องรายงานเหมือนกันว่า เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณรายการโน้นรายการนี้รายการนี้รายการนั้น นะเป็นงบประมาณเท่านี้ นะรายการ นี้ได้จัดซื้อจาก เอส เอ็ม อี หรือ วิสาหกิจวิสาหกิจ นะขนาดกลางตามนโยบายหรือแนวทางวแปดสิบเก้าเนี่ย รายการใดบ้างรายการใดที่ไม่ได้จัดซื้อ เอส เอ็ม อี เนื่องจากอะไรก็ต้องชี้แจงเหตุผลในนั้นนะครับ นะเท่าที่ผมดู มันก็มีทริคย่อยๆนะที่ผมจะเรียนท่านทั้งหลาย ที่ได้ดำเนินการ ก่อนวันที่ หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้อยู่ในข้อบังคับของ ของแนวทางนี้นะครับ ถ้าเกิดโรงเรียนไหนที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ผมดูนี่โรงเรียนดีประจำตำบลนี่ได้รับการจัดสรรงบประมาณตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายน
ให้ออกก่อนดอก
เดือนพฤศจิกายนหรือตุลาคมของปีที่แล้วเนี่ย แต่เผอิญว่าเงินงวดยังไม่มา และในขณะเดียวกันนะครับ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างได้ผู้ผู้ขายได้ผู้ขายแล้วแล้วก็ลงในระบบ อี จี พี แล้ว นั่น และระบบ อี จี พี มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราดำเนินการลงลูกบอลไปถึงลูกไหน รอเพียงแค่การ ก่อหนี้ผูกพัน เพื่อรอเงินงวดเท่านั้นถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นโรงเรียนสามารถดำเนินการต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าโรงเรียนไหนที่แม้จะได้รับการแจ้งจัดสรรแล้ว ยังไม่ได้ดำเนินการลงในระบบ อี จี พี แล้ว พอมาถึงได้รับจัดสรรเงินงวดค่อย ดำเนินการหาผู้ขายโดยลงในระบบ อี จี พี นะหลังวันที่หนึ่งมิถุนายน โอ้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยก็จะต้องเข้าข่ายที่จะต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมใช้คำว่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวรายละเอียดว่า แนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร นะก็ให้ทางคุณ มริวรรณได้กรุณานะเล่าให้พวกเราฟังในโอกาสถัดไป นะครับผมจะเรียนพวกเราว่าอย่างนี้นะครับถือเป็นข้อสั่งการของ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามด้วยนะครับ ก็เรียนพี่น้องนะด้วยความเคารพท่านที่เข้ามาไม่ทัน ผมก็ถือว่า นะได้รับทราบแล้วนะครับท่านที่เข้ามาก่อน นะก็ต้องบอกกันนะครับ นะเราทำงาน แบบมีเครือข่ายก็ต้องบอกกันเตือนกัน นะครับโดยเฉพาะท่านประธานศูนย์ นะพัฒนาการศึกษานะก็ ช่วยเตือนกันด้วยนะครับว่ามันมีแนวทางให้ปฏิบัติอย่างนี้อยู่ นะครับแต่ถ้าท่านใดเห็นว่า แนวทางฉบับนี้ไม่ได้มีกฎบังคับที่จะลงโทษให้ริบทับริบ บ้านริบเรือนริบลูกริบเมียเหมือนสมัยโบราณจะไม่ปฏิบัติตาม นะครับ ก็ผมก็ถือว่าผมบอกแล้วนะครับก็บอกกันแค่นี้นะครับท่านที่เคารพทั้งหลาย นะก็ เอ่อหลังจากนั้น หลังจากเสร็จเรื่องของการชี้แจงเรื่องแนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงที่ ที่รัฐบาลต้องการสนับสนุนแล้วเนี่ยก็ ก็จะเป็นเรื่องของทางกลุ่ม นโยบนโยบายและแผนนะครับจะพูดเรื่องสิ่งที่พวกเราจะต้องทำด้วยนะครับก็คือเรื่องระบบ บัญชี ของสถานศึกษา นะซึ่งขณะนี้หลายโรงเรียนก็ก็ยังกังขาอยู่หลายโรงเรียนก็ยังไม่ได้ดำเนินการอยู่ แต่หลายโรงเรียนก็ดำเนินการแล้วนะครับผม ได้ไต่ถามแล้วก็พบว่ามันก็มีข้ออุปสรรคต่างๆกันในแต่ละโรงเรียนนะครับผมก็ขอเรียนท่านผู้บริหารว่า ผมทราบดีนะครับว่าภารกิจของท่านนั้น มีเยอะมีใหญ่หลวงนักนะครับก็ขอความกรุณาแม้ว่าท่านจะเกษียณใน อีกสามเดือนข้างหน้านะแต่ก็ขอให้เอาใจใส่เรื่องนี้อย่างเต็มที่ จะได้เกษียณอย่างเกษมจะได้เกษียณอย่างสง่างามนะครับ นะผมถือว่าทุกคน ที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นเพื่อนครู ในสังกัดสพปมหาสารคามเขตสามนี่คือเพื่อนของผม นะครับคือเพื่อนคือน้อง นะคือลูกคือหลานที่ ผมจะต้อง นะให้ความรักนะให้การปกป้องให้คำแนะนำ นะท่านใดที่มีเรื่อง คับข้องใจอะไรก็มาหาผมได้ตลอดเวลาหรืออาจจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ผมท่านทั้งหลายก็มีอยู่แล้ว นะอย่าได้รีรอนะครับก็เรียนพี่น้องเป็นเบื้องต้น นะเป็น หลักการเป็น แนวทางกว้างๆนะให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ ได้ปฏิบัติ นะครับ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาต นะ สื่อสารกับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็จะ ให้คุณมริวรรณท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ส่ง บริหารการเงินและพัสดุนะได้สื่อสารต่อ นะรวมทั้งเสร็จแล้วก็จะต่อไปทางท่านผู้อำนวยการกลุ่ม นโยบายและแผนได้เลยนะครับแต่แต่จะเรียนว่า ก่อนที่จะส่งไม้จากเรื่องแนวทางวแปดสิบเก้าเนี่ยขอให้ท่านได้ไต่ถามกันก่อนนะครับเอาให้เคลียร์ นะครับเราจะได้ มีความสุขในการทำงานนะครับเชิญคุณมริวรรณครับเชิญครับ